ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ กรณีความคืบหน้าหลังจากที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดในข้อหาการโฆษณาเกินจริง ตามพรบอาหารและยา หลังจากที่ลุงพลและกลุ่มยูทูบเบอร์ไลฟ์สดขายชายี่ห้อหนึ่ง เกินจริง ระบุสรรพคุณรักษาโรคได้นั้น ล่าสุดทีมข่าวเดินทางลงพื้นที่ไปยังบ้านนายชัยพลวิภาหรือลุงพล พบว่าเจ้าตัวยังคงทำกิจกรรมร่วมกันกับยูทูบเบอร์อยู่บริเวณหน้าบ้าน ไลฟ์สดทำเนื้อหาลงช่อง YouTube ของตัวเอง ซึ่งมีลุงพลยืนอยู่ตรงกลาง และมีกลุ่มยูทูบเบอร์ยืนล้อมรอบ และลุงพลนั้นก็ไม่ได้มีกำหนดการว่าจะเดินทางออกไปไหน และยังไม่มีทีท่าว่าจะพากลุ่มยูทูบเบอร์ไปทำกิจกรรมนอกหมู่บ้าน จากนั้นทีมข่าวสังเกตเห็นว่าบริเวณหน้าบ้านของลุงพล ยังคงมีป้ายแบรนด์สินค้าติดอยู่ในตำแหน่งเดิม ไม่ได้มีการปลดออกหรือย้ายไปติดตั้งจุดอื่น ซึ่งบริเวณหน้าบ้านมีการติดตั้งป้ายแนวตั้งปรากฏรูปของ ลุงพลใส่เสื้อสีดำพร้อมกับแบรนด์ชา ติดตั้งอยู่จำนวน2ป้าย ซึ่งก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายหรือปลดออก ขณะที่ศาลาไม้ที่อยู่ข้างกับปู่พญานาคปาริจิตตะ ยังมีป้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้า2ผืน ติดตั้งเอาไว้อยู่เหมือนเดิม ก็ยัง ไม่ได้มีการปลดออกหรือย้ายตำแหน่งแต่อย่างใด ขณะเดียวกันทีมข่าวสังเกตว่ากลุ่มยูทูบเบอร์ที่ล้อมรอบตัวลุงพลในวันนี้ส่วนใหญ่ใส่เสื้อผ้าธรรมดา ไม่มีใครใส่เสื้อโฆษณาแบรนด์ชาเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ เพราะส่วนใหญ่จะสวมใส่ เพื่อโปรโมทออกช่องของตัวเอง และให้ช่องอื่นๆถ่ายติด แต่สังเกตว่าวันนี้ด้วยกระแสที่นายอัจฉริยะไปร้องเรียนทำให้ทุกคนไม่สวมใส่เสื้อดังกล่าว หรืออาจเป็นเพราะว่า มีจำนวน จำกัดเพราะใส่ซ้ำมาหลายวัน จึงไม่ได้มีการสวมใส่ในวันนี้ก็ได้ ทั้งนี้ป้ายโปรโมทชาเดิมที่เคยติดตั้งอยู่บริเวณโซฟาสีเขียวในบ้านของลุงพล และบริเวณผนังใกล้กับหน้าต่าง แต่ปัจจุบันไม่แน่ใจว่าถูกดึงออกแล้วหรือไม่ เพราะระยะหลังนั้นลุงพลไม่ได้เปิดบ้านต้อนรับใคร มีเฉพาะพรรคพวกหรือกลุ่มคนที่รู้จักกันเท่านั้น ที่อนุญาตให้เข้าไปในบ้านได้ ทั้งนี้มีรายงานข่าวว่า เมื่อ 13 นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กกตูม เดินทางนำหมายเรียก ที่ทนายสมเกียรติได้ลงบันทึกประจำวัน ให้ขอเลื่อนให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนในคดีทำร้ายร่างกายนักข่าวและพยายามชิงทรัพย์โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหมายเรียกใหม่มามอบให้กับลุงพลเพื่อนัดหมายวันเวลาเข้าพบกับพนักงานสอบสวน ในวันที่ 1 มีนาคม 64 ตามที่ได้เลื่อนวันนัดหมายเอาไว้ข้อพิรุธคดีน้องชมพู่ซึ่ง พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชหรือฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลกล่าวว่าเรื่องที่ลุงพลมอบเงิน 100,000 บาทจากค่าตัวที่ไปออกงานต่างๆเป็นเงินรางวัลนำจับ และให้กับคนที่แจ้งเบาะแสคดีน้องชมพู่มันสะท้อนถึงความจริงใจที่ลุงพล อยากให้ตำรวจได้ตัวคนร้ายให้ได้เป็นการแสดงออกถึงความจริงใจ ขณะเดียวกันสารวัตรแรมโบ้บอกอีกว่าส่วนตัวขอมอบเงิน 20,000 บาทสมทบทุนกับลุงพล รวมเป็น 120,000 บาทเป็นเงินรางวัลนำจับคดีน้องชมพู่อยากให้พลเมืองดีทั่วประเทศออกมาให้เงินรางวัลนำจับคดีน้องชมพู่ถ้าได้เงินหลายแสนหรือหลักล้านมั่นใจว่าจะจับคนร้ายได้อย่างแน่นอนเพราะเป็นการล่อบางคนที่รู้เห็น แต่ไม่กล้าออกมาพูดเนื่องจากกลัวความไม่ปลอดภัย แต่ถ้ามีเงินล่อคนที่รู้เห็นซึ่งอาจไม่ใช่คนร่วมกระทำผิดเขาก็อาจจะออกมาเป็นพยานให้และคนร้ายจะรับสารภาพโดยจำนนต่อหลักฐาน ส่วนเรื่องของตำรวจที่เชิญลุงม็อกไปพูดคุยและพาไปชี้จุดส่งพระที่วัดภูกะโล้น เป็นผลดีกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะตัวลุงพล เป็นผลดีกับคดี พนักงานสอบสวนจะได้ตัดทุกๆประเด็นออก เพื่อดูว่ากลุ่มคนร้ายเป็นใครเวลาที่แน่นอนเด็กหายไปตอนไหนกันแน่ เมื่อตำรวจได้ข้อมูลแล้วจะไปวิเคราะห์จนตกผลึก ยืนยันเป็นผลดีเป็นการเคลียร์ทุกประเด็นเพื่อไม่ให้จับแพะ พันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรอดีตที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการการปฏิรูปตำรวจวิเคราะห์ให้ AMARIN TV ฟังว่าการเชิญนายม็อกไปสอบปากคำเพิ่มเติมนั้นไม่ได้เป็นผลดีกับใครเลยเพราะยิ่งสอบมากยิ่งงงสอบไปสอบมานายม็อกก็งง สอบจนมีพิรุธให้ได้อีกอย่างประชาชนไม่ได้มีหน้าที่แค่การแสดงความบริสุทธิ์ตำรวจต่างหากที่ต้อง ไปหาพยานในการกระทำผิด ไม่ใช่มาเค้นสอบเพื่อให้ประชาชนเป็นเป้าความผิด เมื่อสรุปว่าการสอบนายม็อกเป็นผลดีอย่างไรสารวัตรแรมโบ้บอกว่าเป็นผลดีกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะลุงพล ตำรวจก็ได้ตัดบางประเด็นที่สงสัยออกส่วน พันตำรวจเอก วิรุธบอกว่าไม่เป็นผลดีกับใครเลยยิ่งสอบมากนั้นก็ยิ่งงงความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ทีมข่าวได้พูดคุยกับพระสิริชัยสันตะจิตโต เจ้าอาวาสวัดป่าไม้ในฐานะลุงฝั่งทางนายอนามัยพ่อของน้องชมพู่ เปิดเผยว่าอาตมาเป็นเครือญาติของน้องชมพู่ซึ่งหลังจากทราบว่าน้องหายไป ก็ด้วยความเป็นห่วงเดินทางไปที่บ้านหลายครั้ง แต่ด้วยความเป็นพระจึงไม่ได้ออกช่วยค้นหา ส่วนใหญ่จะไปที่บ้านน้องชมพู่และไปจำวัดอยู่ที่วัดกกอกเพื่อติดตามความคืบหน้าในการค้นหา โดยในวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาอาตมาเดินทางไปที่บ้านของน้องชมพู่ นำน้ำดื่มไปมอบให้กับครอบครัวเพื่อใช้สำหรับการค้นหา แต่ยืนยันว่าเจอแต่เพียงครอบครัวและชาวบ้านคนอื่น ไม่ได้เจอลุงพล ซึ่งไม่รู้ว่าวันที่ 12 พฤษภาคม 63 ออกไปรับร่างทรง หรือไปที่ไหน เพราะเท่าที่รู้ลุงพลไม่ได้ออกค้นหาแต่เน้นด้านความเชื่อหรือ ติดต่อกับร่างทรงมากกว่า จนกระทั่งวันที่ 14 พฤษภาคม 63 ช่วงบ่ายอาตมาก็เดินทางไปที่หมู่บ้านอีกครั้งโดยนำมะละกอและเงินปัจจัยไปช่วยเหลือครอบครัวน้องชมพู่ แต่ในวันดังกล่าวก็ไม่เห็นลุงพลออกมาช่วยติดตามค้นหา กระทั่งเวลา ประมาณ 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกามีชาวบ้าน ที่ออกไปเก็บผักหวานมาบอกว่าเจอรองเท้าเด็กอยู่บนเขาจึงได้มีการ จัดกำลังจำนวน2ชุดเพื่อไปค้นหา ซึ่งทราบว่าชุดแรกมีลุงพลขึ้นไปล่วงหน้า ส่วนชุดที่2เป็นชุดของอาตมาขึ้นไปพร้อมกับผอ.โรงเรียนบ้านกกตูมและเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ในตอนนั้นทราบแล้วว่าน้องชมพู่เป็นศพอยู่บนเขาเพราะระยะเวลากลุ่มแรกกับกลุ่มขึ้นเขาทิ้งห่างกันประมาณ1ชั่วโมง เมื่อไปถึงก็ไม่ทันได้สังเกตพฤติกรรมหรือความเปลี่ยนแปลงของลุงพล ต่างคนต่างอยู่ในอาการเสียใจ และเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการตรวจพลิกศพแล้ว ได้เคลื่อนย้ายร่างของน้องชมพู่นั้นมาจากเขาเพื่อประกอบพิธีบังสุกุล จุดธูปเทียนเพื่อเชิญดวงวิญญาณของน้องชมพู่ออกจากจุดนั้น ซึ่งเป็นการเชิญดวงวิญญาณในฐานะญาติแต่ก็ทราบมาภายหลังอีกครั้งว่าครอบครัวน้องชมพู่ได้มีการนิมนต์พระ4รูปไปประกอบพิธีบังสกุลและเชิญวิญญาณอีกครั้ง แต่ไม่รู้ว่าพ่อแม่น้องชมพู่นั้นหรือลุงพลขึ้นไปด้วยหรือไม่ อย่างไรก็ตาม พระสิริชัยยังเปิดเผยอีกว่า หลังจากที่เจอศพน้องชมพู่แล้ว รวมถึงได้ทำพิธีบังสกุล ยอมรับว่าน้องชมพู่ไม่เคยมาเข้าฝัน ไม่เคยมาหา ซึ่งส่วนตัวก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร หรือเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำหรือไม่ ที่ทำให้ครอบครัวรวมถึงอาตมาในฐานะญาติ ที่เป็นพระไม่สามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณของน้องชมพู่ได้ จึงเชื่อว่าอาจมีเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำเข้ามาเกี่ยวข้องตามที่ตำรวจตั้งข้อสมมุติฐานเอาไว้ และเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสะกดดวงวิญญาณหรือไม่